สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่น้องหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องหยกมีเมนู อันนี้คือปลาสวายนะคะ ชุบแป้งทอดทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็ตำแตงนะคะแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวชิมน้ำดู แซ่บหลาย อร่อยมากๆเลย แซ่บมากๆมาจ้ามากินกับแม่น้องหยกเด้อก่อนจะ กินข้าวกินตำแตงแล้วก็ปลาสวายทอดนะคะ ก็แม่น้องหยกก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็คอมเมนต์ลงข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะคะคอมเมนต์เข้ามาแม่น้องหยกจะได้อ่านแล้วก็แม่น้องหยกจะได้เข้าไปติดตามเข้าไปรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ มาจ้ะมากินเลยดีกว่านะคะ ไม่ต้องเสียเวลาพูดมากกินข้าวนะคะเพิ่งกินข้าวเช้านะคะวันนี้หิวมากๆเลย แซ่บ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้องหยกไม่อยู่น้องหยกไปโรงเรียนนะคะ ตอนแรกคุณครูบอกว่า หยุดไปประชุมทีนี้ คุณครูไลน์มาใหม่ บอกว่า ไปโรงเรียน ไปแล้ว มีผักด้วย ผักปลูกหลังบ้านนะคะ หิวข้าวแรงมาก ปลาสวาย ปลาสวายนี่แม่น้องหยกชอบซื้อมากินข้าวมากเลย เอามาทอดกินกับส้มตำอร่อย หอมๆ ผักอีเลิศใบชะพลูนะคะ แกงใส่แกงอ่อมเนื้อวัวอร่อย มาเด้อมาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศมาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกัน แม่น้องหยกก็ขอ ขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องหยกตลอด ดีใจมากๆเลยค่ะ อร่อย ตำเองแซ่บเองมันแซ่บอีหลีดิ แซ่บอีหลี ถ้าอยากให้มันเป็นน้ำน้ำ ก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยนะคะอร่อย เนี่ยผักเนี้ย พ่อน้องหยกเขาไป ขุดเอาตรงที่ทุ่งนา แล้วเอามาปลูก ตอนนี้มันรอดแล้วตอนนี้ได้กินตลอดแหละปลูกไว้หลังบ้าน กินกับ พวกป่นกบอะไรเงี้ย ป่นกบป่นไก่ เข้ากันเลยค่ะทุกคน มาถ่ายคลิปทีไรลูกน้องตามเพียบเลยค่ะ หมา มันหอม ตามแม่น้องหยก ลูกน้องม่อนกับลูกน้องปาน อร่อย เผ็ดน้ำ ไม่แห้ง กินอะไรก็ไม่เหมือนกินส้มตำ กินอย่างอื่นที่บอกว่าแซ่บๆนะมันก็ไม่แซ่บเหมือนส้มตำนะคะ ส้มตำมีทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวาน ครบรส มือแล้ว เดี๋ยวจะบีบน้ำมะนาวใส่ข้าว แซ่บ อย่าลืมเด้อ เบิ่งคลิปก็กดติดตามให้หนูแน่เด้อ ให้เป็นกำลังใจให้หนูนะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมีกำลังใจไม่แห้ง ทักทายกันเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวแม่น้องหยกอะทักทายเข้าไปหา ไปเยี่ยมบ้านทุกคนนะคะ แซ่บ อร่อยเนี่ย เขาเอาไปทำปลาส้ม มาขายถุงหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ตัว 4 ตัว 2-3 ชิ้น ประมาณนี้ ก็ประมาณ35 บาท น้องหยกเอามาชุบแป้งทอด ผสมกับแป้งทอด อร่อย ฉีกปลาร้า นัวมาก ไก่ กินหลายๆคนแซ่บหลายเลย คือพวกขนมจีนมากินด้วยคลุกๆกัน รดน้ำ สำหรับวันนี้แม่น้องหยกก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้ออิ่มแล้วเนี่ย ส้มตำเกลี้ยงเลยค่ะ ข้าวหมดไปหนึ่งจานแล้วก็แต่ว่าปลาเยอะเกินไปแม่หยกกินไม่หมดนะคะเดี๋ยวไว้กิน มื้อเที่ยงอีกนะคะ ก็ แค่นี้ละค่ะอิ่มแล้วก็ก่อนจะไปก็ฝาก ทุกคน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะช่องน้องหยกกินแซ่บนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจแม่น้องหยกกับน้องหยกนะคะให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะแม่น้องหยกเห็นแล้วแม่น้องหยกก็ดีใจแล้วแม่น้องหยกก็ ไปดูคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วก็กลับไป เข้าไปรับชมเพื่อนๆที่เข้ามา มาพูดคุยมาทักทายแม่น้องหยกนะคะขอบคุณมากนะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ